ไม่ทัน
เอ็ดมณีไม่ทันบอก
ไม่มีใครทันเลยเมื่อกี้นี่มัวแต่ คุยกันอยู่แตกไม่พี่ทัศน์เนี่ยโอ้ยเนี่ย
เบรก
โอ้ตกแตกเลยเนี่ย เนี่ยทำไมมันมาไข่ตรงนี้เนาะ อ๋อ มีเลขไหมเนี่ย
ศูนย์สอง
ฮะ ขนาดนั้นเลยบ่
ครับ
ไม่ใช่ในโคบอ
ศูนย์สองครับเนี่ย
ศูนย์สอง
เพราะมันไข่ตรงนี้แล้วก็ร่วงมาตรงนี้
น้องภูมิ ไม่รอโคบรออะไรนะพี่ทัศน์เนี่ย
ครบสิบสี่
สิบสี่หรือสิบหก โคบรุ่นนี้
ไหนนอกขอบมัน
ทำไมหาโคบไม่เจอข้างนอกเลยบอก
ขอบสิบหก
โคบสิบหกอ่ะหนึ่งหก
ครับสองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหก
โอ้ยออกไปแล้วเสียดายเนาะ หนึ่งหกโอ้ ถูก
เนี่ยต้องเอาตัวนี้แหละที่ผม
ศูนย์สองเนาะ
พูดนะครับ
อืมมันไข่ตรงนี้นะ
เพราะมันนี่มันรอยมัน รอยมันฟักนี่
มันฟักนี่เนาะรออยู่เลย
แต่มันร่วงมาตรงนี้นี่
อืม
เดี๋ยวผมจะหาตัวนี้อีก มีไม้หมายเลขนี่ ไม่
ทำไมไก่ชอบไข่ตามล้อรถนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับขนาด
เพราะอะไรนะ
ถังตัวนั้นสามวันผมได้สามฟอง
โอ
ถังน้ำแข็ง
้ อืม
แต่ทำเอรังให้มันอยู่มันไม่ไข่
ครับ เนี่ยมีเลขไหมพี่ทัศน์ดูนะ เอาไปได้นะว่าไข่แล้วเนาะ ก็ยังไม่แตกยังไม่ แตกเสียบอกไม่เสียเนาะ อืม
แตกแน่นอนเขาบอกว่าแตกแน่นอน
แตก แตกแน่นอนออกแน่นอน นี่ฮะคุณผู้ชมมาตกแตกเนาะ อ่าเพราะว่าคนเดินไปเดินมาแล้วก็ตกใจดูไม่ทันเลยเมื่อกี้นี้
โอ้ ถ่ายเห็นเล็บผมดำด้วยนี่จับ
เอา
อะไรต่ออะไรไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรขอถ่ายก่อนเนี่ย นี่ครับ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้จับฉากแสดงนะครับคุณผู้ชมมาใครจริงๆนะแต่ว่าไม่ถ่ายเหมือนกัน
ไม่ผมบอกผมบอกไอ้เอ็ดมานี่แหละให้มาถ่ายว่าไก่มันไข่ในล้อรถไปดู
ครับ
เขาก็มานั่งแต่ถ่ายไม่ทันว่ามันร่วงก่อนแต่
ร่วงก่อนครับพอดี
แต่ผมว่ามาตัวนี้แหละเพราะไก่มันอยู่ตรงนี้รอยรอยอันนี้รอยติดดินใช่ไหม ตรงไก่มันฟักก็มองเห็นอยู่
ครับ
ก็นี่
นุชนุชพอยนุชไม่ทันกันละบ้างเมื่อกี้เนี่ย
ศูนย์สอง ถ้าสามตัว อันนี้ไม่ใช่ลิงกฤษ นี่แหละสองศูนย์นี่แหละ
สองศูนย์เนาะอืมสองศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
โอ้ยอ่ะดูแบบชัดๆไป ขยายให้ดูหน่อยอันนี้สองศูนย์ศูนย์สองอ่ะ อืมตรงรอรถขอบสิบหกก็ออกไปแล้ว
ครับ เอาตัวนี้แหละ
สิบหก
อันนี้ก็ศูนย์อยู่แล้วเนี่ย
ไข่ ถ้าเป็นตีเป็นไข่ก็ไข่ก็ศูนย์
ไข่ไข่ก็ศูนย์อยู่แล้วก็ต้องศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สองอ่ะ
ครับ นี่
โอ้ศูนย์ศูนย์สอง
ถ้าตีเป็น เขมรก็ ปวงก็แปด
ปวงเป็ดเด้อไก่
โอ้ยนี่รอยมันเหมือนเลขสามเลยเนี่ย
นี่
นี่
เลขสาม
ครับ มารอย
อื
โอ้ไม่ให้เห็นเล็บเล็บดำด้วย
ม ไม่เป็นไรเล็บ ดำก็ไม่เป็นไรแล้ว เอ๊ะหนอเสียอะไรอู้เป็นเสียสามตัวสี่ตัวตัวเนี่ย แต่มองไม่ชัดนะพี่ทัศน์เดี๋ยว ตัวเลขนั่นนะไม่รู้เลขอะไรเดี๋ยวขอขยายดูสิ โอ้ ดูไม่ชัด
ถ้าดูแบบนี้เป็นเลขสาม
เป็นเลขสามบ่
ครับ อ่ะผมตีง่ายๆเลยศูนย์สามกับศูนย์สอง
ศูนย์สามกับศูนย์สองเนาะ
ครับ ถ้าสามตัวแปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามปวงแปด
ปวงกับแปด
ปวงมวย
แต่ถ้ามวยก็คือหนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม ตีเป็นหนึ่งศูนย์สามก็ได้
ครับตีเป็นหนึ่งศูนย์สามก็ได้อันนี้ดูเริ่มเห็นเลขแล้วเยอะแยะเลยนี่
อืมอ่ะ แล้วแต่ดวงเด้อนะครับเนาะแล้วแต่ใครจะ
กลับไปอย่างนี้ โอ้เยอะ
มัน
นี่ผมดูเห็นเลขสามนะนี่
เลขสามใช่ไหม
ครับเลขสามในตรงนี้นี่
โอ้ถ้าเลขสามก็น่าจะเป็นศูนย์สามอ่ะ
ครับ
โอ้ แต่ว่าในทะเบียนรถมันก็ศูนย์หก
ครับ
แต่จะมาหรือเปล่าเนาะ ไม่น่าเชื่อเลย โอ้มัน ร่วงก่อนเนาะมัน
ตกก็หกแล้วนะมันตก
ตกก็หกบ่
ครับ
เนี่ย
ตกก็หก
พี่ทัศน์ลองตั้งดูสิมันมันยังไงทำไมมันตกได้ยังไงนะ ก็ยังว่าเนาะมันไม่นิ่งลมแรง
ถ้าถ้าเราตั้งมันมันได้อยู่แต่ถ้า ไก่ไก่ไข่อีกอย่างหนึ่งถ้ามันไข่เหมือนล้อวันนั้นล้อหน้ามันไข่ตรงกลางตรงนี้มันก็อยู่เพราะมันมีรอยล้อ
อ๋อ
แต่บางคนที่ได้ดูวันนั้นไม่เชื่อคือรอยล้อตรงนี้มันจะมี
มีร่อง
มีร่องมันก็ต้องอยู่แต่นี้มันน่าจะ
อ๋อ อันนี้ไม่มี
หันหน้าไปหันหน้าเข้าแล้วก็ตูดมันมานี่ถึงถึงร่วงแบบนี้
อ๋อ โอ้มันเกลี้ยงอ๋อ
ครับ
บางทีมันหัน
ครับ
ใช่ใช่
ไม่ผมมองจากทางนู้นเห็นมันหันหันหน้าเข้าแต่ตัวผู้มันอยู่ข้างล่าง
หันหน้าเข้าอ๋อก้นมันดันมานี่
ครับ
อืม
แล้วก็ ผม
มัน
เอ้ผมให้เอาตัวนี้แหละศูนย์สอง
ศูนย์สองมันหัน
ครับ
อ่ะศูนย์สองเลยเนาะสามดูแล้วก็น่าจะใช่
ของใครของผม
ศูนย์สอง ชัดไหม
อืม
กุ๊ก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  ตัวนี้หรือเปล่าเนาะไข่อีกตัวหนึ่งวะ สาธุ ไก่ป่าก็มีนะเนี่ย ครับนี่คุณผู้ชมนะครับรถ ทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับไก่ไข่ในล้อรถนะครับ ไม่คิดว่าจะไข่นะครับเพราะวนไปวนมาอยู่แถวนี้หลายรอบแต่ก็ถ่ายไม่ทันเนาะโอ้เสียดายมากเลย นะครับแต่ว่าไข่ จะมาถ่ายก็ตกแล้วนะครับตกแตกแล้ว
ผมบอกแล้วผมบอกผมบอกแอดมณีกับ นุชเชแนลอะไรผมบอกตั้งแต่ทางนู้นแหละ
รถ ว่า
เอาให้ไปดูไก่ จะไข่ในล้อรถแต่ก็น่าจะมาไม่ทันเพราะมันมันก็อยู่ตรงนี้ผมก็มองมาจากตรงนู้น
อ๋อ
มันหันหน้าเข้าไปข้างใน แต่ตัวผู้อยู่ข้างล่างตัวเมียอยู่บนรถ น่าจะตูดมานี่แหละถึงร่วงแต่ถ้าเหมือน
อ๋อ
คันนั้น เขาไข่ตรงกลางก็เลยถูกล่องแบบนี้มันเลยอยู่ แต่ถ้าเอาวางไม่ใช่
อืม
ต้องมาแบบนี้ถึงถึงร่วง เพราะสันนิษฐานดูแลตูดต้องมาทางนี้
โอ้
ครับก็เลยร่วงลงมา
แต่ถ้าปกติแล้วถ้าไข่ไข่ในล้อรถเนี่ยมี มีโชคมีอะไรไหมพี่ทัศน์ตามตามเวลาที่คนเคย
ครับตามที่เคยเห็นมาก็อย่างคันนั้นก็ มันออกตรงนี้มันออกศูนย์หกเนาะช่วงนั้น
ช่วงนั้นออกศูนย์หกอ๋อ
ก็ล้อรถก็มีศูนย์หกเหมือนกัน
ครับอ๋อ
ผมจำได้น่าจะสองแปดห้าศูนย์หกหนึ่งแปดน่าจะน่าจะแบบนี้นะช่วงนั้นแต่ทะเบียนรถ
อ๋อ
อะไรหก สี่เจ็ดเจ็ดหรืออะไรนี่แหละ
อืม
ผมจำไม่ค่อยได้ แต่นี่ผมมั่นใจเลยว่าเนี่ย
ว่า
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับแต่ถ้าเราตีเป็น ตกมานี่ก็ก็ พวงนี้ก็ตีเป็นแปดกับสามก็ตัวเดียวกัน
แปดกับสามตัวเนี่ย
ก็เป็น หกเราตีเราตีเป็นศูนย์ก็ได้
หกตีเป็นศูนย์ก็ได้
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
อ๋อ
อันนี้เอา ถ้าสามตัวเราเอาแปดศูนย์สองหรือแปดศูนย์สาม แต่ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาศูนย์สองตัวเดียวก็พอแล้วล่ะ
วันนี้ศูนย์มาเนาะ
ครับ
อืม
ศูนย์สอง อันนี้ ตีมันออกไปแล้วก็หกเนาะอันนี้ตกก็หกเหมือนกันถ้าเราตีตีอย่างนั้น
อืมตกก็หกเนาะ
ก็ อันนี้แตก เพราะไข่ตกในล้อรถผมช่วงสี่ห้าเจ็ดสี่วันนั้น มันออกเจ็ดสี่เนาะ ไข่ในล้อเหมือนกันแต่ตกมันไม่แตก
โล ตกไม่แตกนี่แตก
ครับอันนี้แตกอันนี้แตกก็น่าจะแตกแน่เลยศูนย์สอง
แตก ไม่ โอ้ศูนย์สองแตกแน่ออกแน่อ๋
ครับ เพราะมันเริ่มไหลหมดแล้ว
อ อืมเริ่มไหลตกมาแตกด้วยปกติไม่แตกง่ายเนาะ
ครับตรงมาไม่แตกครับไม่แตก
อืม
ในทางนั้นก็สูงกว่าล้อรถอีกก็ไม่แตก
ไม่แตกหรอ
ครับไม่แตก
แต่นี่แตก
ก็ผมก็ยังเก็บไข่ไว้อยู่ไข่สามฟองแต่ผมใส่มาม่าเมื่อวานสองเหลือหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ผมมีวิดีโออยู่เพราะไก่นี่แหละตัวผู้นี่นี่ถ่ายตัวผู้เลยนี่มาแล้ว
ตัวนี้จะไม่ที่เขาวนมา
ครับตัวพี่ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
ตัวนี้จะไม่น่าจะตัวนี้นะอืม
ครับตัวนี้แหละตัวผู้
นี่ครับ
เขาอยู่ใน ภาพที่ผมถ่ายไว้
อืมคือตัวนี้เขาวนๆมาหารถนี่แหละ
ครับอันนี้ตัวผู้
ตัวเมียหาย
ตัวเมียเดี๋ยวผมดูให้
กุ๊ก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 
ตัวเมียเดี๋ยวดูก่อน ผมปวดเลยในบัตรปวด
โอ้สงสัย
แฟนหาย
แฟนเขาหายไปไหนเนาะใครเสร็จแล้วหาย นี่ครับทะเบียนรถอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่
นี่นี่มัน
ไหน ไหน ตัวไหนพี่ทัศน์
ตัวเล็ก
ตัวเล็กนู่นเหรอ
ครับตัวเล็ก
โอ้ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอ้ฝั่งนู้นเลยเหรอ
โอ้ลูกมันไม่ใช่ไม่ใช่
อืม ไม่ใช่
โกนเวีย
โกนบ่ ยังไม่เจอบ่นี่
ยังไม่เจอยังไม่เจอไม่ใช่
อ๋อ
โอ้นั่นมันนั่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 น นั่นแฟนครับ
โอ้นี่ไหมโอ้ตัวนี้
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
โอ้นี่คู่เขาเลยจะบ่
ครับนี่
โอ้ ก็ตามหากันแล้ว
แฟนเขามาหาเมื่อกี้เขาบอกว่าไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ไปเข้าห้องน้ำก่อนมือจากห้องน้ำ
ครับ ก็เลยนี่มาแล้ว
อืมนี่นี่ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะ
นี่แหละ
อ๋อชอบไข่เนี่ย
ไก่ป่าผสม
อันนี้ไก่ป่าไหมเนี่ย
ครับไก่ป่าผสม
ที่ชอบไข่บนล้อบนล้อรถเนี่ย
บนล้อรถบนถังน้ำ บนศาลพระภูมิ
อ๋อคือชอบแบบนั้นเลย
ครับแต่บางคนเขาถามว่าทำไมไม่ทำรังให้เขาทำอยู่ครับแต่เขาไม่ไข่
อืม ตัวนี้เลยนะ
ครับ ชอบมาไข่ในล้อรถชอบให้โชค
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อ่า
คู่เขาเลยอยู่ไหน
อ่าเขาก็ถามแฟนเขาว่ามาจากไหนเมื่อกี้โอ้ไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำ
แรกคนนั้นถ่ายวิดีโอจากจากโน้นแหละ ถ่ายจะมาใกล้ก็ไม่ได้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งมาฉันอาย
นี่ครับตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ไข่สามฟอง
ตัวนี้เลย
วันละฟอง แต่วันนี้เลยเปลี่ยนใจมารอรถทิศพันเลย
ไปจิกทะเบียนหน่อยนะ เขามองแล้ว
ก็บอกว่าว่ายังไงโยม <laughs> อาตมาก็เพิ่งมายกยกนี่แหละ
แตกแน่นอนศูนย์สองแตกแน่นอนนะครับ
แตกแน่นอน ศูนย์สองแตกแน่นอน
แตกแน่นอน ร่วงครับร่วงหมดเลยเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ถ้าดูแบบนี้อันนี้สี่ สี่หนึ่ง ในมือของผมจะเป็นสี่หนึ่ง
โอ้ทำไมเป็นงั้นนะ
ก็ลายมือของผมเป็นแบบนี้
ลายมือเป็นแบบนี้เป็นเลขสี่ตัว
ครับ เลขสี่
สี่ศูนย์สี่หนึ่งอ๋อลายมือ <laughs> อืมพี่ทัดลาย
สี่หนึ่งศูนย์
ลายมือเก็บตังค์ไม่อยู่
ไม่อยู่หรอกต้องใส่ไว้ในกระเป๋าอย่างเดียว
ใส่กระเป๋าอย่างเดียวเลย โอเคสรุปไปเลขนี้แหละเนาะคุณผู้ชม
ครับศูนย์สอง
อ่าพี่ทัศน์สรุปเลข งวดนี้
ครับในล้อรถนี่ก็ เห็นไข่แตกผมก็ชี้เลยศูนย์สองตัวนี้
ศูนย์สองตัวนี้
ผมก็ไม่รู้ว่ามีตัวเลขหรอกผมไปขูดขูดดูรอยๆน่าจะหันหน้าไปทางโน้นไก่
อืม
และตูดมาทางนี้ถึงร่วง
ร่วงแล้วก็ร่วงแตกด้วย
ครับร่วงแตกโดนเลยก็แตก
แตกก็แสดงว่าเลขนี้
แตกแน่นอน
แจ็คพอตแตก
ครับเจ็บปวดแตก
อืม
แต่ก่อนในมือผมนี่ก็สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
อันนี้ศูนย์อันนี้สี่อันนี้หนึ่ง
อ่า สี่หนึ่งศูนย์แล้วก็รอรถขอบสิบหกออกไปแล้วเนาะ
ครับขอบสิบหกออกไปแล้ว
เสียดายเนาะน่าจะมาวันก่อนเนาะ
ครับ
หนึ่งขอบสิบหกแล้วเนาะ
มันยังอะไรนะ ไม่นอกเมื่อกี้นะ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งหกโอ้ไข่เนาะ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สิบหกขอบสิบหก
ครบสิบหก
ครับ อันนั้นเลขข้างหน้าขอบมันก็คือสองหนึ่งห้าตรงกลางเจ็ดศูนย์หนึ่งหก
สองหนึ่งห้าอ่ะ เป็นแนวทางเนาะคุณผู้ชมแล้วก็อ่ะ
เป็นแนวทาง
ขอบคุณพี่ทัศน์มากเป็นแนวทางนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกแต่ว่า
โอ้ถ้ารู้ว่าออกอย่างนั้นเป็นเศรษฐีกันหมดแล้ว
เป็นเศรษฐีกันหมดแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ได้แค่ทายคุณผู้ชมว่าไก่มาไข่บนล้อจริงๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตกแต่งหรือไม่ได้แสดงอะไรทั้งสิ้นเนาะ บางคนก็บอกเฮ้เอาไข่ไปตั้งไว้แล้วก็ถ่าย
เหมือนรถคันวันนั้น
ครับ
คันวันนั้นเขาไข่ตรงกลางมันอยู่กับขอบตรงนี้มันถึงอยู่แบบนี้
ครับเออไม่เตกอย่างนี้ครับอันนี้นี่เขาเรียกว่าอันนี้เราตั้งเนาะ
ครับไม่แตก อันนี้อยู่ในขอบครับในขอบ
อันนี้คือตั้งถ่ายนะครับ
ครับตั้งถ่าย
ตั้งถ่ายนี้ก็เราไม่แสดงอันนี้คือตกเตกแล้วก็บอกตก
แต่ ตกแต่อันนี้ก็คือมันน่าจะไข่แบบนี้มันถึงร่วง
อืมร่วงมา
ผมใส่ดู
ไม่อยู่
พิจารณาดูแล้วไม่อยู่แต่ถ้าตรงนี้มันอยู่ตรงกลางเพราะคันนั้นจะเป็นล้อหน้าเนาะวันนั้น
ไม่อยู่ไม่อยู่ อืม
หันหน้าเข้าข้างหน้า
ครับ
ตูดมันชี้มาตรงกลางอันนี้ก็หันหน้าไปทางโน้นแต่ตูดมันน่าจะชี้มาตรงนี้ ถึงไม่อยู่
อืมไม่อยู่นะ
ครับ ก็เลยผมก็ไม่รู้ว่ามีตัวเลขอยู่นี้ก็เลยมาขูดขูดดูก็เห็นศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครับ
อ่ะเต็มเต็มนะครับ
อันนี้ก็ลองดู
งวดนี้ศูนย์สองไปลองดูนะครับแต่ว่าเลขทะเบียนรถอีกรอบก็ก่อนจบเนาะ
ครับ
เนี่ยทะเบียนรถ สามเก้าศูนย์หกอ่ะ สามเก้าศูนย์หกนะครับคุณผู้ชมนะครับรถ อ่า สามเก้าศูนย์หกบนล่างบลบนล่างโอ้ยมันใช่มาตั้งบนตั้งล่างบนนี่บล ฮะ
ไม่ บอลอจะเป็นบานเลยได้แล้ว
อ๋อได้เลยบ้านเออ
ถ้าเป็นภาษาเขมรก็คือบานเลยบะได้แล้ว
ไปแล้วเอา
ครับ
<laughs> ได้แล้วบนล่างอ่ะ
บทล่างบานเลย
สาธุสาธุอ่าโอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับผมทรัพย์พญานาค นะครับอ่ะมีแต่ เครื่องถวายหลวงปู่นั่นแหละครับน้ำธูปเทียน นะครับตอนนี้ก็จะหมดแล้ว
ใบตองเยกะลิหน้าจะตู้
เนี่ย พี่ พี่ดาวันนะครับสิกติกให้นะครับในสารใส่ธูปเทียนในกระทูบเทียนนะครับถวายหลวงปู่เทียนธูปก็จะหมดแล้วเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มนะครับ ในส่วนเอ็มร้อยก็อยู่ด้านหน้า กับเครื่องดื่ม โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณที่รับชมอย่างมากนะครับนะติดตามคลิปหน้าต่อไปเด้อนะครับเดี๋ยวขึ้นเบ้านะครับสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม